สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องค่ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆ ตอน6 โมง 55 เนาะค่ะ อีนางก็มายืนรอรถเมล์อีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศก็สลัวๆ ยังบ่ทันแจ้งดีปานใดค่ะ มันเริ่มมืด มันเริ่มมืดลงแล้วพี่น้อง อากาศหนาวพร้อมเด้มื้อนี้นะ อากาศหนาว 5 องศาเนี่ย <coughs> มื้อนี้อากาศ 5 องศา อีนางใส่เสื้อแขนยาวแค่ตัวเดียวนึงพี่น้องค่ะ หนาว หนาวๆ เย็นๆ อยู่ แต่คิดว่ามื้อนี้สายๆ ก็คงจะอากาศดีอะนะ ก็เลยขี้คร้านหอบ กระโปรงกระเป๋าก็บ่ได้เอาไปนะ เห็นบ่ <laughs> โอ้ย เฮ็ดงานวันเว้นวันเลยพี่น้องค่ะ มื้ออื่นหยุดอีกแล้วค่ะ มื้อวานนี่เพิ่งหยุดมา แล้วก็มื้อวานนี่ขับรถไปเที่ยวอยู่บ้านเก่าพ่อใหญ่ค่ะ อีนางบ่ได้ถ่ายคลิป ลืมโทรศัพท์ <laughs> ขี้ลืมคักขี้ลืมแน่พี่น้องค่ะ ลืมโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำพี่น้อง ขับรถพู้น 3 ชั่วโมงขึ้นเทิงเขา ข้ามเรือพร้อมเด้ เรือข้ามฟากลำใหญ่อยู่ ข้ามเรือข้ามฟากไป เป็นบ้านแบบ ทุกมื้อนี้เขาเฮ็ดเป็นหิตะแล้วค่ะ ลูกหลานเขาก็เฮ็ดเป็นหิตะแล้วนะคะ ก็งาม งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ อีนางรอรถเมล์ รถเมล์มาพอดีจ้ะพี่น้อง อีนางพาพี่น้องเดินทางไปเฮ็ดงานกันเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็หยุดอีกแล้ว มื้ออื่น แต่ว่ามื้ออื่นอีนางมีเรียนขับรถมื้อแรกพี่น้องค่ะ เอ้ย รู้สึกตื่นเต้นจังเลย มื้ออื่นมีเรียนขับรถมื้อแรกตอนบ่ายโมง อีนางก็เดินทางจากบ้านไปรอคนขับ ยังบ่แน่ใจว่าอีนางจะต้องเข้าไปที่สำนักงานเขา หรือว่าเขาจะมารับเอาอยู่ตรงจุดไหนจุดๆ หนึ่งของโวด ยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีนางถามเพิ่นก่อนมื้อนี้เนาะค่ะ สายๆ เดี๋ยวอีนางทักถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไป รถเมล์มาแล้ว คือเก่าแหละพี่น้องค่ะ ขึ้นรถเมล์ไปรอรถไฟ <laughs> ชีวิตการเดินทางจากบ้านไปถึงที่ทำงานชั่วโมงกว่า จนกว่าสิฮอดที่ทำงานพี่น้อง โอ้ นี่แหละค่ะ อยู่ตามบ้านนอก อยู่ตามชนบทเนาะค่ะเนาะ รถเมล์มาพอดี โทรศัพท์มันก็สั่น <coughs> ขออนุญาตตั้งทรงตั้งนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พามากินต้มหัวปลาจ้ะ เนื่องจากกินยังฮ้อนๆ ทรงอยากเฮ็ดแบบน้ำข้นนะพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็น ก็ใส่พริกเผาแล้วก็นมข้นจ้ะ ได้เท่านี้ <laughs> เบิ่งมันบ่ค่อยเปรี้ยว บ่มีพริกสดตำใส่ค่ะ ก็เลยใส่พริกผง ต้มยำหัวปลาโทส เลิกงานกลับมาพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมากินต้มยำปลา บ่มีข้าวดอก กินเล่นๆ ต้มยำหัวปลาโทส น้ำข้นพี่น้อง มาเด้อ หัวปลาเปื่อยๆ เลย แต่กี้ตอนอีนางมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ บ่กล้ากินเด้หัวปลา หัวปลาทะเล ย้านมันคาว ลองเอามาต้ม ต้มยำเบิ่ง แซ่บเว้ย บ่มีคาวเลย มื้อนี้ทรงอากาศดีจ้ะ มีแดด ไข่มันเนี่ย แซ่บพี่น้อง
Hvis jeg skal kjøpe en sånn billett. Hvis jeg kjøper en sånn billett nå, Honnør, kan jeg sette den 30. på den og klokkeslett på den, eller begynner den å virke fra nå? Hvis jeg kjøper den nå, når begynner den å virke?
No. Vil du kjøpe nå? Begynner nå.
Begynner med en gang du kjøper den?
Ja.
Kan ikke legge inn dato?
Kjøpte en
Det er periodebillett.
Jeg veit ikke. Nei.
Du må ikke kjøpe noe. Kan ikke gjøre det nå. Da kan du kjøpe når du skal bruke den.
Hvordan kan du gå?
Jeg skal til byen med bil og hente bil og sånt, men det er ikke ennå. Men jeg tenkte jeg kunne kjøpe billetten og ha den. Det går ikke, det. Vel, vel.
Du går med tog?
Jeg tenkte jeg skulle kjøre inn, og så skulle jeg på verksted med denne bilen, ordne døren. Og så skal jeg til Kokstad. Da må jeg ha buss og bane. Og så kjøre ned igjen til jeg kan kjøre til busstasjonen, og så sette bilen der. Og så ta toget til, nei, ta bussen til Åsane, kjøre hjem, og så ta toget til byen igjen og hente den andre. Det kan jeg gjøre på én dag.
Hva sa du? Du kan kjøre den bil? Gå opp til
Åsane.
Åsane og kjøre ny bil kom?
Nei, ja, da må jeg ut til Kokstad og hente den. På Flesland. Da må jeg ha buss og bane til Kokstad.
Så hvorfor du ikke tar tog her og går bare hente?
Fordi den skal på verksted samme dag.
Ok.
Om morgenen, og andre skal jeg hente klokka 2.
Når du kan gå?
30.
พ่อใหญ่จะไปเอารถคันใหม่ จะเอารถคันนี้ไปเฮ็ดหยังดูตะกี้นี่ ลาวว่าอยู่ ฟังบ่ออก จะเอารถคันนี้เข้าในเมืองบาลาเกน เพื่อที่จะไปเฮ็ดอิหยังดูรถคันเก่านี่ แล้วก็ไปรับรถคันใหม่ มันวันเดียวกันพี่น้อง ไปรับรถคันใหม่กลับเข้ามาไว้บ้าน แล้วก็จะนั่งรถไฟออกไปเอารถคันเก่ามา เราจะขายเท่าไหร่ดูเดียว แล้วว่าคันเอารถไปเทิร์น เอารถคันเก่าไปเทิร์น เอารถคันใหม่ มันได้หน่อยว่าซั่น มันได้แค่ 500,000 คันเฮาขายเองนะ มีสิทธิ์ได้ 600,000 ลาวว่า แล้วแต่เด้อ ว่าซั่น อีนางบอกเรา แล้วแต่เธอสิเฮ็ด บ่แม่นเงินฉันดอก แซ่บพี่น้อง ปรุงเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ จักหน่อยหนึ่ง หัวปลาทดมันแซ่บเด้ เบิ่งตาปลามัน ใหญ่ขนาด หนูต้มบ่ได้ใส่น้ำตาลเลยเนี่ย แต่ว่ามันหวาน หวานพริกเผา พริกเผาหวานมากเลย คือบ่เอาจานกลางมาไว้ทีอะ ข้ามไปข้ามมาอยู่ แซ่บ มื้อนี้คุยกับน้องสาวเรื่องกลับไทย คงสิบ่ได้กลับง่ายดอกพี่น้อง กลับไทยมันใช้เงินหลาย โอ้ย รู้สึกสีใจตา เปื่อยคักพี่น้อง ไปตักอีกก่อน เมื่อไปเรียนขับรถมื้อแรกก็สิเป็นแนวใดเด้อพี่น้องเอ้ย สิฟังครูฝึกสอนรู้เรื่องบ่ดูนี่ ส้ม เลือดจะมันกันเลย ได้ข้าวสวยฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากข้าว อยากกินแบบนี้ หรือว่าเวลาเฮ็ดปลาหรือเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ของกิน งกมากเลยเด้ เก็บมันทุกส่วนเลยเด้ เลาะเนื้อออกแม่นบ่ เราจะเหลือตรงเนื้อติดกระดูกติดก้างมันนะ ก็เก็บไว้เด้ ตัดเป็นท่อนๆๆ แช่ฟรีซไว้ เพื่อกะเอาไว้ต้มแบบนี้แหละพี่น้อง ดูดกินมันแซ่บเด้ โอ้ย <coughs> แซ่บดีเด้ เนื้อตรงหัวมันเยอะเด้ เนื้อตรงหัวมันหลายเด้
Har du en fille?
ฮะ
En fille som jeg kan vaske med?
เดี๋ยวงวดหน้า งวดหน้าจะบ่สับหัวปลาแบ่งครึ่งละ สิเอาเป็นหัวเลย สับแบ่งครึ่งเอามาต้มแล้วมันเละ เอามาหมกคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง เฮ็ดเป็นหมกหัวปลาเลยไหม โอ้ย น้ำก็เลยสิใส่ตา ตรงแก้มมันเนี่ย ปลาโทด ตกได้ปลาโทด ต้องรีบควักท้องมันออกเด้อ ขี้ มันเหม็น เหม็นมากเลย ถ้าเกิดว่าไส้มันแตกนะ โอ้โห โคตรเหม็น เหม็นมากๆ <laughs> เพราะว่าปลาโทดมันจะอยู่ <coughs> ใต้น้ำ มันจะอยู่หากินขี้หญ้าขี้ตมอะนะพี่น้อง นึกออกปะ มันจะอยู่แถวๆ ใต้ล่าง หนังมัน หนังมันก็กินได้เบิดนั่นแหละ มันจะมี อิหยังวะ เกล็ดน้อยๆ พี่น้อง แซ่บขนาด ต้มสี่หัวเลยพี่น้องค่ะ หัวมันบ่ใหญ่หลาย กินหัวปลาก็จะลีลาจักหน่อยเนาะ ฟ้าวกินหลายมันสิบ่ได้ลด กระดูกกระเดิกก้างเกิ่งมันอ่อนค่ะพี่น้อง ลูกกระตาขาวมัน โอ้ย อิ่ม เบิด <laughs> เหลืออีกหัวหนึ่งอยู่ในหม้อ เอาไว้จอบหลอยตอนคืน คืออยู่จ้ะล่ะ ต้มยำน้ำข้น <laughs> หวานพริกเผา พอละ อิ่ม เลิกงานมาไปย่างซูเปอร์มาร์เก็ตพี่น้องค่ะ ไปได้อะโวคาโดมาถุงละ 22 โครนพี่น้อง ถุงหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณหกหน่วย ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ่มีหยังมากมาย พามากิน พาพี่น้องมากินอันหัวปลาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย